วันนี้มีงานแข่งครับศิษย์เก่าปริ้นนะครับผม
เวยดูแมนยูแล้วอยากเตะบอลเลยสัตว์ เชี่ยห่วยชิบหาย
ไป พี่ขอโทษพี่ พี่ขอโทษ มา ถ้าเป็นงี้มึงถอยมาติดเลยเขาอยู่นี่เขาหม่งเข้าอยู่ดีสู้มึงสู้มึงติดตัวเลยดีกว่า กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง ได้เพื่อนได้เพื่อนโสเคลียร์โส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ผมจำเป็นต้องฟาวแล้ว โอ้ย
ข้างหลังพี่ เอาข้างหลังแล้ว
เข้าก่อนเข้าก่อนนะ ซี่ขวามือมึงเนี่ย ครับขอบคุณครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคสวัสดีครับอยู่กับ FlukeBallTV นะครับผมวันนี้มีงานแข่งครับ ศิษย์เก่าปริ้นนะครับผมจะมีเขาเรียกว่าเป็นลีก ทุกๆวันเสาร์นะครับผม แล้วเราก็มากันพร้อมแล้ว วันนี้ฝั่งเรานะครับจะใส่เสื้อสีแบบ แดงๆชมพูชมพูครับเจอกับสีน้ำเงินขาวนะครับ ก็ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมเป็นงานแข่งของโรงเรียนปริ้นนะครับปรินส์รอยเยลนะครับผม ก็ สวัสดีครับ อ่าก็ย้ำอีกรอบนะครับแข่งทุกๆวันเสาร์นะครับเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมอันนี้เป็นสนามใหม่นะครับ ชื่อสนามว่า Kick Off นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูฟอร์มเพื่อนๆเรากันนะครับ น่าจะไหวนะครับไหวใครวะ ไหวเขาหรือไหวเรา
ไหวดิ เวยดูแมนยูแล้วอยากเตะบอลเลยสัตว์ เชี่ยห่วยชิบหาย
มีทั้งหมดสามสนามนะครับ แต่บังเอิญว่าเราเตะสนามที่ ใหญ่สุด คือฝั่งนู้นแบบสนามแบบประมาณหกคนเจ็ดคน เราน่าจะจับฉลากได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ ได้สนามใหญ่สุด สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ไอเตลด้วยเหรอเก้าคนเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วีสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมนี้นี่เข้ากล้องเวยเว้ยโอเคครับพี่ หนึ่งสองสาม
ฟังแผนฟังแผน
การสามตัว แล้วหน้าสองตัวสองสามสอง แถมเล่นซ้ายคนหนึ่ง แล้วเล่นซ้ายเลย เล่นสองตัวไอ้รถ
มึงเล่นไม่เล่นเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ก๊อฟดูกู เฮ้ย
เดินเลยเดินเลยเดินเข้าเลย
นึกว่าบีบเข้ามา ก๊อฟ ก๊อฟปล่อย
กรรมการเราป้อนให้ต่อกัน
ปล่อยออกไป พี่ขอโทษพี่ เอาโทษ
แม่งตะกี้มุงกับมือฮะ
แหวนซ้ายเนี่ย มองไกลไปหน่อยมองไกลไปหน่อยมองใกล้ๆอ่ะ ดู หลังเข้าแวน ทิ้น หูบแล้วหูบติดตัวแล้ว สองแล้วเพื่อน ใส่เข่าอ่ะ ทินจิ้ม แวนเดินหาแวนเดินหา เฮียลุงนี้จิ้มออกก็ดีโทษโทษโทษ มองมามองมา เฮีย มงเอามงเอา เตียวเตียวถ้าเป็นงี้มึงถอยมาติดเลย ถ้ามึงยืนกลางเขาอยู่นี่เขามงเข้าอยู่ดี สู้มึงสู้มึงติดตัวเลยดีกว่า เข้าในใจเข้าใน เคลียร์เพื่อน โอ้ เชี่ยกลางเพื่อนกลางเม ลอดขา กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง ได้เพื่อนได้เพื่อน เรียบร้อย โสเคลียร์โส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะโมงคืนทำไมอะโมงมาเลย โทษทีผมจำเป็นต้องฟ้าแล้ว จำเป็นต้องฟ้าแล้วโทษครับโทษครับ
เฮ้ยป่ามันไม่เล่นกันนาน แล้วสนามมันก็กว้าง
อย่าเพิ่งขึ้นไปสูงดิมารับบอลก่อนพี่เขาแพ็กกลางอ่ะไม่มีคนต่อบอลมันไปไม่ได้ถ้าเราเปิดบอลไปอ่ะแผนไม่
สามสามหนึ่ง
เปิดบอลไปก็
ถ้าถ้าถ้าจะทิ้งเบนซ์มาเงี้ยกูว่าสาด
เออมึงมากลางซ้าย
เฮ้ยอย่าเพิ่งสาดดิสัตว์
หน้าเป้า
มึงมึงเลี้ยงมาก่อนถ้าเลี้ยงไม่ได้
เบนเบนเบนหน้าเป้าตัวเดียว
ไม่ถ้าเราได้บอลมึงเห็นว่าเขาลุมเขาลุม แล้วเราอ่ะเราก็ ถ้าไม่ใช่ถิ่นในโสก็เรียบร้อย
มึงไปเล่น
ต้องสาดอ่ะอย่างกอล์ฟสาดสาดเลย
เล่นเกมรับไปนะ
แต่ไม่ใช่สาดให้เขานะสาดไปมุมธงนะเพื่อนครับผมสาดไป
ไม่สาดสาดไปแถวแถวกลางเลยเบนซ์
พยายามไปมุมธงอ่ะเดี๋ยวกูจะสาดไปหามุมธงให้ถ้ามึงไม่เรียกบอลอ่ะใช่ไหมคือบางทีอ่ะมึงปล่อยกลางให้เขาแบบสบายอ่ะมึงต้องไล่ตั้งแต่กลางแล้วไม่ใช่มาให้มาให้หลังไล่
กูหันไปกลางไอ้ถิ่นคนเดียว
ก็นั่นแหละพยายาม
กู กูปิดซ้ายปุ๊บไอ้ถิ่นจะเหลือคนเดียวเลย
คือมึงแค่มึงทำให้เขาแบบส่งยากแค่นั้นพอละคือมึงไม่ต้องไปเอาบอลหรอก
มาครึ่งหลังเพื่อน
นี่สลับฝั่งปะวะ
เตียวเตียวยืนชิดชิดกันหน่อย สกอก ยืนชิดชิดหน่อยเนอะ เฮ้ยอี กล่องไม่สไลด์วะ
ไม่เห็นไม่เห็นมาก
หลังเข้า
เออมันลาดเหรอ
เออไม่ลาดไปเจ็บๆก็พักอย่าฝืน
อันนี้ เฮ้ยเพิ่งเห็นรองเท้า โอ้ย เดี๋ยว จ่ายแล้ว ปล่อย ไม่เฮียตรงนี้มันโคตรโล่งเลยที่กูกูยืนเนี่ย กอก โทษครับ ข้ามหัวแล้วดิวไปเลยไปเลยปล่อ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 ย เนี่ย เต็มเบนพอย โอ้ย มีกล้องนะพี่ เฮ้ยเบนดูกู แดงได้แดงได้ มือมือมือ ไม่พักไม่พักไม่พัก ดูอยู่ครับดูอยู่ครับ ฮะ
ข้างหลังพี่เข้าข้างหลังแล้ว
เข้าก่อนเข้าก่อนนะ
อยู่แล้วอ่ะ มาข้างหลังอ่ะ
ซี่ขวามือมึงแน่นอนนั่นไง
โทษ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 กูผิดเอง
เรียบร้อยว้าว
ที่หมูที่หาย
ไอสัตว์น่าจะอยู่ตรงนั้น ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับครับสวัสดีครับ ครับโทษครับโทษครับโทษครับ
ไม่ต้องโทษใคร
ครับ
โทษมึงอ่ะ พูดจริงนะทำไมพี่เขาไม่ยิงเข้าลูกนั้นนะ
กองหลังสามตัวยิงเยอะเลยเดียวเลยว่ะ ยืนอยู่หน้าเป้าเมืองแห้งอ่ะ ครับครับหยิบภาชนะกูนะไอ้เดียวยืนเลย
ออกปีกคนเลย
เอาเลย
แพ้ไป สามสอง ครับผม โดนจุดโทษหนึ่งครับ โดนยิง อีกสอง เรายิงได้สองลูกนะครับ แพ้ไปแมตช์แรกของฤดูกาล นัดหน้าเจอกันใหม่ครับ ทุกๆวันเสาร์ครับผม เจอกันครับ